สวัสดีครับ มาพบกับวิชา วิธีเชิงตัวเลขสำหรับวิทยาการคอมพิวเตอร์ ในหัวข้อนี้เราจะพูดภายใต้การประมาณค่าในช่วง หรือ interpolation นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดเกริ่นอย่างคร่าวๆก่อนนะครับว่าการประมาณค่าในช่วงเป็นอย่างไร และมีความสำคัญอย่างไร ดูจากนะครับข้อมูลที่มีมาให้ข้อมูลชุดนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับการขับรถนะครับ ก็จะมีข้อมูลที่เราจัดเก็บมาอยู่ในรูปของตัวแปร x y แล้วกันนะครับ โดยที่ตัวแปร x ก็คือ t ตัวแปร y ก็คือ velocity เมื่อเราได้ค่าตัวนี้ออกมานะครับ เราก็จะทำการไปพลอตกราฟ กราฟที่ได้ก็จะมีลักษณะของกราฟแตกต่างกันไป ก็ขึ้นอยู่กับข้อมูล ณ ตอนนี้กราฟตัวนี้ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายกับเส้นโค้งหรือเส้นตรง แล้วแต่ ประสบการณ์ในการมองนะครับ สิ่งที่เราอยากหาคือ สมมติว่าผมต้องการหา t เท่ากับ 6 เพราะฉะนั้นเมื่อผมได้ t เท่ากับ 6 ผมก็จะไปดูค่า velocity ใช่ไหมครับว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แต่ณตอนนี้เราไม่ทราบค่า วิธีการแก้ปัญหาเริ่มต้นของเราคืออะไรครับนำไปพลอตกราฟ แล้วเราก็ทำการ เช็คตรงที่ t เป็น 6 จากนั้นเราก็จะลากเส้นตรงตั้งฉากกับแกน x หรือแกน t นั่นเอง ไปที่อะไรครับ ไปที่เส้นของสมการนั่นเอง จากนั้นเราถึงจะได้ค่า แต่ปรากฏว่า แล้วไอ้ที่มันไปตัดล่ะ มันไปตัดที่ตรงไหนใช่ไหมครับ เพราะเนื่องจากว่าจากกราฟของเรา เราอาจจะมองกราฟตัวนี้เป็นเส้นตรง มองกราฟตัวนี้เป็นเส้นโค้งก็ได้ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ จากตัวอย่างนี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างความหนืดของของเหลวกับอุณหภูมิ เราก็จะเอามาทำการวาดกราฟกันนะครับ โดยที่แกน x ผมให้เป็นอุณหภูมิ แกน y ให้เป็นความหนืด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามาพลอตกราฟ ดูจากกราฟนะครับ มันก็จะงงๆหน่อยใช่ไหมครับว่ามีจุดหนึ่งอยู่สูงสุด อีกจุดหนึ่งอยู่ต่ำสุด แต่ถ้าเรามองดูดีๆ หรือมีประสบการณ์ในการ ทำงานพวกนี้มาเยอะๆนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นเส้นโค้งนะครับ โดยที่โค้งจากตัวบนลงมาแล้วก็วิ่งนะครับ ชิดเข้าใกล้แกน x หรือแกนอุณหภูมินั่นเอง เหมือนกันครับ ถ้าเราต้องการทราบใช่ไหมครับว่าที่อุณหภูมิที่ 25 เนี่ย ความหนืดจะเป็นเท่าไหร่ เราทำการอะไรครับ วิธีการแก้ไขเราก็พลอตกราฟนั่นเอง แล้วเราก็ทำการอะไรครับ กำหนด ว่า t ที่ 25 อยู่ตรงนี้ จากนั้นเราก็ลากเส้นตรงตั้งฉากกับแกน x หรือแกนอุณหภูมิของเรา ไปได้จุดณจุดหนึ่งใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ปัญหาของเราคือ ไอ้จุดที่มันตัดเนี่ย ไอ้เส้นสีเขียวที่ผมทำเป็นเส้นปะๆเนี่ย มันใช่ฟังก์ชันหรือเส้นสมการจริงหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ มันอาจจะอยู่ต่ำลงมาอีกนิดนึงก็ได้ ดังนั้นมันก็ขึ้นเป็นรูปสีเหลืองที่ตั้งคำถามไว้ หรือมันจะอยู่ตรงเส้นปะสีเขียวเลย ก็ได้ใช่ไหมครับ หรือมันอาจจะอยู่ที่สูงขึ้นไปอีกก็ได้ เพราะฉะนั้นเส้นกราฟที่เกิดขึ้นตัวนี้นี่แหละ มันทำให้เราตัดสินใจไม่ได้ว่าเราจะเลือกจุดไหนนั่นเอง แนวคิดนะครับในการประมาณค่าภายในช่วง จากข้อมูลดิบเราจะมีข้อมูลเป็นคู่อันดับที่ทำการจัดเก็บอยู่ในรูปตัวแปร x y หรืออาจจะอยู่ในรูปตัวแปรอะไรก็ได้ แต่เป็นคู่อันดับ เราต้องการประมาณค่าในช่วง หมายความว่า อย่างเช่นตัวอย่าง ในตารางนะครับ x มีค่า0ถึง10 คุณต้องการ ประมาณค่า 11 x เท่ากับ 11 ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องทำคือต้องอยู่ในช่วง ดังนั้นพออยู่ในช่วงมันก็อยู่ในระหว่าง0ถึง10 ของค่า x นั่นเอง ต่อมานะครับ จากข้อมูลที่ได้มาเราทำการมาพลอตกราฟ คราวนี้พลอตกราฟเสร็จเรามามองว่า เส้นที่มันได้เนี่ยมันน่าจะเป็นเส้นตรง เรามองดูเป็นเทรนด์ของมันใช่ไหมครับ สมมติว่าเรามีความรู้แล้ว เราบอกว่านี่คือเทรนด์ของมัน จะเห็นได้ว่าเส้นของมันเนี่ย จะไม่ได้อยู่ใกล้กับ หรือตัดกับจุดเลย แต่มันจะอยู่ห่างๆกันกับจุด นะครับ เราก็มองตัวนี้ว่าเป็นเส้นตรง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่า x เท่ากับ 3 เราก็ทำการอะไรครับ ลากเส้นใช่ไหมครับ ตั้งฉากกับแกน x ไปตัดกับเส้นสมการที่เรามองภาพไว้ เราก็จะได้อะไรครับ จุด y ณ ตำแหน่งนี้ เพราะฉะนั้นเราลากเส้นขนานกับแกน x ไป เราก็จะได้ค่า y ออกมา อันนี้เรามองภายใต้ของอะไรครับ ของ เส้นตรงที่ไม่ได้ผ่านจุดใดจุดหนึ่งเลย อีกกรณีหนึ่งนะครับ เรามองดูว่า จุดที่เราพลอตเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเส้นตรง มันเป็นเส้นโค้งใช่ไหมครับ พอเห็นเป็นเส้นโค้งปุ๊บก็จะมีบางจุดเนี่ย เส้นที่เราลากเนี่ยก็จะผ่านบางจุดที่เกิดขึ้น แต่ก็ไม่ได้ผ่านทุกจุด เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหาอะไรครับ x เป็น 3 เราก็ลากเส้นสมการตั้งฉากขึ้นไปใช่ไหมครับ ไปชนกับเส้นสมการ เราก็จะได้จุดนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นจุดสีแดง แล้วเราก็ลากเส้นขนานกับแกน x ของเรา ไปนะครับไปชนที่แกน y เราก็จะได้ค่า y ออกมา นักศึกษาเห็นภาพได้ไหมครับมันอาจจะไม่ชัดเจนมากนะครับแต่มันก็พอที่เราจะดูได้เห็นไหมครับว่า จากเส้นหนึ่งที่เป็นเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งมองเป็นเส้นโค้งจุดของ ที่เกิดขึ้นที่ไปตัดของเส้นสมการมันก็จะมีการเปลี่ยนไป จุดที่ได้จะขยับกันเล็กน้อยเห็นไหมครับอีกอันนึงจะใกล้30อีกอันนึงจะใกล้15ค่า y แตกต่างกัน คราวนี้เรามาดูพิจารณา x เท่ากับ8แล้วกัน เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ผมลากใหม่ ผมไม่ใช้วิธีการสร้างเส้นตรง แล้วก็ดูแนวโน้มของมันผมลากเส้นอะไรครับผมลากเส้นเชื่อมทุกจุดเลยตั้งแต่ x เป็น0ใช่ไหมครับจนไปถึง x เป็น10เชื่อมทุกจุดพอเชื่อมทุกจุดเสร็จแล้ว ผมทำการหา x ที่เท่ากับ8จุดที่ได้ของผมก็จะเป็นจุด ที่ตัดระหว่างเส้นอะไรครับเส้นของจุดของ7กับจุดของ10เห็นไหมครับจะเป็นแบบนั้น ก็จะได้แบบนี้ออกมา อีกแบบหนึ่งเราลากเป็นเส้นโค้งครับ ก็คือไม่ได้เป็นเส้นตรงนะลากเป็นโค้งโค้งไปโค้งมา เราก็จะได้จุดตัดเหมือนกัน วิธีนี้ก็จะเห็นได้นะว่านะครับจุดของเราก็จะมีการเคลื่อนเหมือนกัน วิธีแบบนี้ เส้นทุกเส้นมันจะผ่านทุกจุด นะครับโดยฝั่งอะไรครับฝั่งซ้ายมือของนักศึกษา นะครับที่ดูในจอนะครับฝั่งซ้ายมือของนักศึกษาที่ดูในจอเนี่ยนักศึกษาจะเห็นได้ว่าเส้นมันจะต่อกันเป็นเส้นตรง แต่อีกแบบหนึ่งจะเป็นอะไรครับเป็นเส้นโค้ง หลักการนี้แหละครับที่เราจะเอามาใช้ในการประมาณช่วงนะครับที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการประมาณค่าในช่วงเราจะแบ่งออกเป็น2แบบนะครับโดยแบบที่1เรียกว่าการประมาณค่าแบบผ่านทุกจุดของข้อมูล ตัวนี้ก็คือในตัวอย่างที่2ที่บอกว่าพิจารณา x เท่ากับ8จะมีวิธีทั้งหมด3วิธีนะครับวิธีที่1ก็คือการประมาณค่าในช่วงพหุแบบกาลอง แบบที่2การประมาณค่าในช่วงพหุโดยใช้ผลต่าง จากการแบ่งย่อยของนิวตัน ในนิวตันเองนะครับก็จะมีกรณี ที่เราจะหาอีก2กรณีอีกก็คือหาแบบ backward กับ forward วิธีที่3นะครับก็คือการประมาณค่าในช่วงเสมือนพหุ ผมวงเล็บไว้นะครับก็คือการประมาณค่าในช่วงเชิงเส้น ช่วงเชิงเส้นแบบเส้นตรงช่วงเชิงเส้นในแบบโค้งกำลังสอง ช่วงเชิงเส้นแบบโค้งกำลังสาม อันนี้ เป็นการประมาณค่าแบบผ่านทุกจุดของข้อมูล อีกแบบหนึ่งครับก็คือการประมาณค่าแบบไม่ผ่านทุกจุดของข้อมูล ก็คือตัวอย่างแรกใช่ไหมครับที่เราพิจารณา x เท่ากับ 3 ตัวนั้นแหละครับก็คือ เส้นที่เกิดขึ้นมันจะอยู่ใกล้กับจุดเกือบทุกจุด แต่มันไม่ผ่านทุกจุด วิธีนี้เราจะเรียกว่าระเบียบวิธีกำลังสองน้อยที่สุด อ้างอิงนะครับ ผมใช้หนังสือ 3 เล่มเหมือนเดิมนะครับ ส่วน YouTube ผมเอามาจากไทยไซเบอร์ยูนะครับ นักศึกษาสามารถไปค้นหาได้ ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ